สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ หมอช้างเผยตรุษจีนไหว้ขอพรเทพเจ้าแห่งโชคลาภเปิดข้อห้ามปีนักษัตรเดียว รับความปังเทศการตรุษจีน หมอช้างเผยตรุษจีนไหว้ขอพระเทพเจ้าแห่งโชค เปิดข้อห้ามปีนักษัตรเดียวแหนเคล็ดลับสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย หมอช้างทศพรเผยเคล็ดไหว้ขอพรเทพเจ้าแห่งโชคลาภรับตรุษจีนว่านำฤกษ์ไหว้ไฉซิงเอี๊ยะประจำปี 2568 มาฝากครับ พร้อมทั้งเผยว่า 28 มกราคม 2568 ไหว้ขอพรเทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉซิงเอี๊ยะ ชุดไหว้ประกอบด้วยธูป น้ำชา แจกันใส่ดอกไม้ เทียนแดง ข้าวสวย น้ำสะอาด เจไฉผลไม้ กระเป๋าสตางค์ ขนม ชุดกระดาษเงินกระดาษทอง คืนวันที่ 28 มกราคม 2568 เวลา 23 ถึง 1 นาฬิกาผู้ไหว้หันหน้าไปทางทิศเหนือ พร้อมเผยข้อห้าม ผู้ที่เกิดปีกุลไม่ควรไหว้เป็นคนแรก เคล็ดลับการไหว้ขอพรนำของที่เกี่ยวข้องกับเงินทองมาวางบนโต๊ะไหว้เช่นเงิน อั่งเปากระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ เพื่อเป็นสื่อกับองค์เทพถึงเรื่องโชคลาภเงินทอง โดยเฉพาะให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย และเมื่อธูปใกล้หมดให้ลาของไหว้นำมารับประทาน เพื่อความเป็นสิริมงคล และเงินแรกหลังนำมาวางขอพรให้แบ่งนำไปทำบุญหรือโอนบริจาค ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ